สวัสดีครับผมบอสจากร้านไก่ยำขั้นเทพนะครับ วันนี้จะมาแนะนำสินค้าแล้วก็สอนวิธีการใช้นะครับ ชุดคิด ผมเรียกเป็นชุดคิดแล้วกันนะครับ ชุดนี้ก็คือเป็นชุดที่สามารถทอดได้ที่บ้านนะครับ ใครๆก็ทอดได้ ทอดได้เลย ในชุดนี้ราคา สามร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ ส่งฟรีนะครับ ส่งฟรี จะมีตัวไหนบ้างมาดูกันครับ ก็จะมีที่ให้มาครับ เป็นผง อ่า อันแรกเลย ตัวแรกนะครับ ตัวแรกจะเป็นผงหมักนะครับ ผงหมัก ผงหมักใช้สำหรับหมักไก่นะครับ ตัวนี้ แล้วก็ตัวที่สองจะเป็นผงวิงแซบ ผงวิงแซบตัวนี้จะใช้สำหรับอ่าคลุกไก่สำหรับทำไก่วิงแซบนะครับ ก็แล้วแต่ว่าท่านจะไปคลุกไก่คลุกเนื้อคลุกปลาคลุกอะไรได้หมดครับโรยได้หมดเฟรนช์ฟรายก็ใช้ได้นะครับ ตัวนี้ แซ่บมาก ตัวต่อไปครับตัวนี้ อ่าเป็นแป้งนะครับ แป้งที่เราเป็นสูตรของทางร้านนะครับ ผสมขึ้นมาแล้วครับ ไม่ต้องไปปรุงอะไรเลยครับ ไปถึงเทลงถาดแล้วไก่คลุกคลุกคลุกแล้วก็ทอดได้เลยนะครับ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการใช้เราไปดูกันนะครับ เสร็จแล้วเรามาดูอุปกรณ์ที่จำเป็นที่ใช้ในการทอดแล้วกันนะครับ อย่างแรกครับต้องมีเลยครับ นี่คือกล่องหรือกระบะอะไรอะไรก็ได้นะครับ ที่ใช้สำหรับเทแป้งลงไปแล้วก็นำไก่ลงไปคลุกตัวนี้ครับ ก็มีอ่า เป็นโถเป็นถ้วยเป็นหม้ออะไรก็ได้ใส่น้ำเปล่าครับ น้ำเปล่าครับ น้ำเปล่าธรรมดาเลยไม่ต้องเป็นน้ำอะไรผสมอะไรเลยครับ นี่เป็นสูตรแบบที่ทำง่ายครับอ่าใครก็ทำได้เลยครับ เด็ก สิบขวบก็ทำได้ครับ แล้วก็จะมีตัว ตะแกรงตะกร้าอะไรก็ได้ครับ ตัวนี้ก็ใช้สำหรับมาพักไก่ที่ชุบน้ำแล้วก็รอลงคลุกแป้งรอบที่สองนะครับ วิธีการมัน ไม่ยากครับ มันมีขั้นตอนแค่นิดเดียวเองครับ เดี๋ยวเราไปดูกัน เพราะว่าในตัวชุดคิดเนี่ยเราค่อนข้างทำมาให้มันแบบสมบูรณ์แบบที่สุดนะครับ ในการ ทอดได้เลยแบบที่ต้องไม่ต้องมายุ่งยากขั้นตอนหลากหลายอะไรมากมายครับ เดี๋ยวไปดูกันนะครับ ตอนนี้ผมรอแค่เตานะครับลืมบอกไปนะครับ ต้องมีเตาทอดด้วยนะครับ หากคุณผู้ชมจะใช้เตาธรรมดาเตาควบคุมอุณหภูมิหรือเตาอะไรก็ได้ครับ ทอดได้หมดครับ ทอดได้ทุกอย่างครับ วันนี้เตาคุมอุณหภูมิแล้วกันเนาะ เดี๋ยวตอนลูกทอดจะให้ดูอีกทีหนึ่งกล้องไปไม่ถึง เอาละครับ ตอนนี้เราก็มาถึงขั้นตอนการทำกันแล้วนะครับอ่าพอดีน้ำมันร้อนได้ที่แล้วครับ อุปกรณ์ครบ แต่ว่าผมจะข้ามขั้นตอนการหมักไปเลยนะ หมักนี้จะไม่มีอะไรเลย นี่คือไก่ที่ผมหมักไว้แล้วนะครับ หมักไว้แล้วครับ ก็คือผงหมักก็เป็นสำเร็จรูปนะครับ ลูกค้าแค่ซื้อไก่มาล้างทำความสะอาดแล้วก็หมักอ่าตามรายละเอียดนะครับว่าเรามีไก่กี่กิโลใช้ผงหมักเท่าไหร่มีบอกหน้าซองเลยนะครับ ใช้ง่ายมากๆครับ แล้วก็ไม่ต้องไปปรุงอะไรเพิ่มนะครับ ก็จะออกมาอย่างนี้ได้เลยครับเร่งด่วนก็สามชั่วโมงครับใช้ได้เลยครับถ้าแต่ถ้า ลูกค้าอยากได้ความอร่อยที่มันเพิ่มขึ้นก็แนะนำเป็นข้ามคืนครับ ไก่ก็จะนุ่มขึ้นไปอีกนะครับ อันนี้คือผมใช้สันในไก่นะครับ วันนี้ผมจะทอดแค่ห้าชิ้นนะครับทดสอบให้ดูขั้นตอนแรกนะครับ เราก็นำแป้ง แป้งสำเร็จรูปของทางร้านเราที่ได้ไปในชุดเนี่ยครับ ตัวนี้ น้ำหนักประมาณหนึ่งกิโลนะครับ ก็คือเทลงไปเลย ใส่กล่องไปเลยนะครับ ในที่นี้ผมจะเทหมดถุงเลยนะครับ เทหมดถุงเลย เพราะว่า แป้งตัวเนี้ยอ่าถ้าสมมุติว่าเราใช้ไม่หมดอย่างเงี้ยครับเราสามารถร่อนเก็บอ่าใส่ถุงมัดปากใช้ได้อีกนะครับไม่ไม่ได้ทิ้งนะครับแป้งในกรณีถ้าทำไมถึงใส่เยอะแบบนี้ก็คือว่าในการคลุกไก่ในการทอดไก่ครับถ้าแป้งเยอะมันจะทำให้การ ตบไก่คลุกไก่มันง่ายขึ้นครับดีกว่าเรามาใส่ น้อยๆอย่างเงี้ยครับเพราะเพราะว่าถ้าเราใช้ไม่หมดเราก็ไม่ได้ทิ้งครับแล้วก็สามารถเอาตะแกรงอะไรมาร่อนได้ เดี๋ยวไปดูวิธีลงไก่นะครับนี่คือสันในไก่นะครับสันในไก่เนี่ยผมจะลงไปเลยอย่างนี้เลย ดูนะครับ อย่างนี้เลยครับ อ่าแล้วก็อย่างนี้แหละครับคลุกไปเรื่อยๆนะครับ แค่ ให้ไก่มันรู้สึกว่ามันมันแห้งมือแล้วครับมันหมาดหน่อยอย่างเงี้ย ก็ไม่ต้องแรงมากครับ ถ้าคุณมีกล่องนี้มันก็จะง่ายทำไป อย่างเงี้ยเห็นไหมครับ อย่างเงี้ยคือ ได้ระดับหนึ่งเลยนะแต่ว่าผมจะจุ่มน้ำลงไปอันนี้คือแช่ลงไปนะครับนี่น้ำเปล่านะครับไม่ได้ใส่อะไรเลยครับน้ำเปล่าอย่างเงี้ย แล้วก็ช้อนตะแกรงเอาตะแกรงนะครับตะแกรงนะครับช้อนขึ้นมา พักไว้ พอได้อย่างนี้เสร็จปุ๊บแล้วก็ รอมันสะเด็ดน้ำออกสักนิดนึงครับเนี่ย เนี่ยครับเราไม่ต้องทิ้งนานนะครับไม่ให้ทิ้งนานนะครับแค่นี้เองครับทำแค่นี้เองครับแล้วก็ลงเลยครับ คลุกรอบที่สองครับ เนี่ยครับ ง่ายมากครับจะทำกินทำขายก็ได้นะครับสูตรนี้แบบ ลงตัวมากครับไม่ต้อง ไปกลัวว่าแป้งจะเป็นแข็งเป็นเกล็ดเป็นอ่าเป็นเป็นปืดๆเป็นก้อนๆนะครับแบบนี้ไม่ต้องไม่ต้องครับอันนี้ครับผมจะลองสลัดให้ดูครับก่อนลงเราจะทำแค่นี้ครับอ่ะเดี๋ยวผมขอเคลียร์พื้นที่เนาะเดี๋ยวผมขยับเตามาจะได้เห็น ขั้นตอนการลงอ่าตัว ไก่ เตาก็น้ำมันร้อนได้ที่นะครับก็เอาไปตอนลงก็อย่างนี้เลยฮะ แค่นั้นเองครับ ใช้สันมือนะครับสันมือส สะกิดกันนะไม่ต้องเขย่าเยอะเลยปึ๊ก สักสองทีครับแล้วเวลาลงไก่ก็ลง นอนลงอย่างเงี้ยครับอ่า อย่าไปทิ้งตรงๆนะครับถ้าทิ้งตรงๆไก่จะจะงอครับใช้แค่นี้ครับแล้วก็นอนลงปุ๊บ เนี่ยครับ จะเป็นอย่างนี้เลย สันในนี่ใช้เวลาประมาณ ห้า นาทีถึง เจ็ด นาทีครับ แล้วแต่ชิ้นครับ ถ้าชิ้นบางๆนี่ก็แค่ ห้า นาทีครับ ถ้า เจ็ด นาทีนี่ก็ชิ้นหนาหน่อยชิ้นใหญ่ อย่างตัวนี้ผมจะใช้สัก หก นาทีถึง เจ็ด นาทีครับ เพราะชิ้นค่อนข้างใหญ่ อย่างเงี้ยเรามีกระชอนนะครับ ที่ร่อนแป้งก็ร่อนเก็บได้เลยนะครับ เนี่ยผมก็จะร่อนเก็บแล้วครับ แล้วมาดูไก่กันอีกนะครับ เดี๋ยวรอสัก ห้า นาทีดูไปเรื่อยๆครับ เดี๋ยวมาดูกันตอนตอนเกือบสุกเลยเนาะ จะได้ไม่อ่ายืดเวลา แต่ผมขออนุญาตเก็บแป้งครับ เรามาดูผลงานครับ หลังผ่านไปสักประมาณ ผ่านไปเกือบ ห้า นาทีครับ ดูครับ นี่นะ นี่ยังไม่สุกนะครับ ไก่ก็จะออกมาอย่างนี้เลย อย่างนี้เลยนะครับผม ท่านจะได้ไก่ที่สวยน่ากินเหลืองอร่ามกรอบนอกนุ่มในอย่างนี้เลยนะครับ นี่ครับ ไม่ต้องมาเจอแป้งหนาเขอะอย่างเงี้ยครับ อันนี้คือแบบ ใครทำก็ได้ครับ อร่อยเหมือนกันครับ นี่เริ่มได้แล้วครับ รออีกสักครู่ ให้ดูชัดๆทอดเหมือนกันทุกส่วนนะครับ ทอดแบบนี้เลยครับ จะเป็น สันในสะโพกน่องเล็ก น่องใหญ่ก็ใช้วิธีการทอดแบบเดียวกันเลยครับ ไม่ ต้องมีวิธีอะไรมากมายครับ อันนี้ผมก็คิดว่าได้แล้วนะครับ ไก่ทอดที่ผมทอดเสร็จ เรามาดูกัน จับใส่จานให้กล้องดูชัดๆนะครับ เราดูกัน จับใส่จานกันหน่อยครับ นี่ครับไก่ กรอบนอกนุ่มในฟังเสียงครับ ฟังเสียงนะ คือกรอบกรอบครับ นี้ผมจะมาทำวิงแซบให้ดูนะครับ ว่าวิงแซบนี่ทำยังไงจากตัวที่ให้ไปในเซตเนี่ยครับ ที่ให้ไปในเซตก็คือผงวิงแซบตัวนี้ ผงวิงแซบตัวนี้มีใช้ยังไงทำยังไง เดี๋ยวมาดูกัน ตอนนี้ก็มาถึงขั้นตอนการทำวิงแซบแล้วนะครับ วิงแซบนี้ก็คือตัว ผงตัวนี้ครับที่ทางร้านเราให้ไปในเซตเนาะ อุปกรณ์มีอะไรบ้าง ถุงพลาสติกหนึ่งถุง ฟังไม่ผิดครับ ถุงพลาสติก ใช่ครับ ถุงพลาสติก ทำไมต้องใช้ถุงพลาสติกเดี๋ยวผมจะมาอธิบายให้ฟังอีกทีหนึ่ง เริ่มแรกแล้วก็แกะเลยนะครับ แกะออกมาเลยถุงซิปอย่างดีนะครับกันอากาศกันชื้น ถุงก็จะเป็นอย่างนี้ครับ โอเคเห็นแล้ว ผมก็จะใช้ถุงพลาสติกนะครับ ผมจะทำสักสองชิ้น อยากกินสักสองชิ้นใส่ไปเลยนะครับ อ่า ดูกันชัดๆก็ตักไปสัก ช้อนแค่นี้ครับแค่นี้พอ โรย ให้ทั่ว แล้วก็ทำปิดปากถุงนะครับเช็ค แค่นี้ครับแค่นี้จริงๆวิงแซบท่านก็จะได้ไก่วิงแซบที่แบบ โอ้โหเด็ดดวงถึงใจ ผมขอบอกนะครับอาวิงแซบทางร้านนี่ถูกปากแน่นอนครับ หนึ่งอ่าข้อดีของการใช้ถุงนะครับ ท่านจะไม่เห็นแป้งที่มันแตกออกมา ก็คือถุงมันจะให้ตัวได้เวลาเราเขย่าเวลาเราเช็คอย่างเงี้ยครับพวกแป้งพวกเกล็ดมันจะไม่แตกมันจะไม่เหมือนกล่องพลาสติกเวลาเรากระแทกอย่างเงี้ยไก่มันจะเละจะนิ่มไปเลยครับ เพราะฉะนั้น ถุงดีที่สุดครับผมลองมาแล้ว อันนี้คือวิงแซบนะครับลองดู นี่ทุกเครื่องครับข้าวคงข้าวคั่ว เรียบร้อยครับ นี่ง่ายครับกับชุดคิดของทางร้านครับสามร้อยเก้าสิบบาทครับส่งฟรีสนใจ สินค้าติดต่อ ทางเพจทางร้านได้เลยครับคุ้มมากๆครับ ตัวนี้ทอดหมักไก่ได้สิบกิโลนะครับ ถ้าใช้ไม่หมดสามารถสั่งซื้อแป้งได้ครับย้อนหลังได้ครับพวกนี้อยากได้อะไรเพิ่มเติมติดต่อมาได้ทางเพจหรือว่าทางร้านเราเลยนะครับหรือว่าเบอร์โทรตามด้านล่างนี้เลยก็ได้ครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับผม